จากแนวความคิดของคุณวรคมช้างร้กิจผู้ก่อตั้งบริษัทนิเคโอคอป์ปอเรชั่นจำกัดได้มองเห็นถึงปัญหาสุขภาพโดยรวมของคนไทยในสังคมปัจจุบันว่ามีพฤติกรรมการบริโภคที่ผิดซึ่งเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บจนเป็นปัญหาใหญ่ในสังคมจึงมีแนวคิดที่จะทำผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพที่ทุกคนสามารถทานได้โดยเน้นความใส่ใจในคุณภาพของสินค้าโดยใช้แนวคิดที่ว่า ชีวิตผู้บริโภคเป็นเหมือนคนที่เรารักหรือคนในครอบครัวโดยคำนึงถึงความปลอดภัยและประโยชน์สูงสุดที่ลูกค้าจะได้รับเป็นหลักด้วยแนวคิดนี้ทางบริษัทจึงได้ร่วมมือกับทีมนักวิจัยและทีมนักวิชาการที่มีความเชี่ยวชาญความสามารถเฉพาะด้านเข้ามามีส่วนร่วมในทุกๆผลิตภัณฑ์โดยมุ่งเน้น สร้างสารรค์และพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพจนได้รับเครื่องหมายรับรองคุณภาพจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาฮารานและมีโรงงานผลิตที่ได้มาตรฐาน ISO GMP ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยม AEC a s e a n Award ปี2018 จึงมั่นใจได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีและมีความปลอดภัยนอกจากนี้บริษัทยังมีบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญด้านภชนาการมากกว่า10ปีคอยให้คำปรึกษาและแนะนำเราเชื่อเสมอว่าการคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดและจริงใจต่อผู้บริโภคจะทำให้การดำเนินธุรกิจของบริษัทได้รับความไว้วางใจอย่างต่อเนื่องและสร้างรากฐานที่มั่นคงให้กับองค์กร บริษัทนี้เคโอคอร์เปอเรชั่นจำกัดมีพันธมิตรคู่ค้าทางเทคโนโลยีช่วยให้ผู้จำหน่ายผลิตภัณฑ์สามารถเร่งยอดขายได้อย่างต่อเนื่อง mm. เช่นและตลอดระยะเวลาในการดำเนินงานที่ผ่านมา บริษัทนิเคโอได้สร้างสารรค์กิจกรรมทางการตลาดมากมายทั้งการโฆษณาประชาสัมพันธ์กิจกรรมการออกบูธงานอีเวนต์กิจกรรมส่งเสริมการขายงานประชุมตัวแทนจำหน่ายประจำปีและอย่างมุ่งมั่นส่งเสร,ริมกิจกรรมทางสังคมต่างๆเพื่อตอบแทนและคืนกำไรให้แก่สังคม ปัจจุบันนี้ตลาดสินค้ากลุ่มอาหารเพื่อสุขภาพเติบโตขึ้นมาก เพราะผู้บริโภคเริ่มใส่ใจในสุขภาพของตัวเองมากขึ้นบริษัทนิกิโอไม่เพียงแต่พัฒนาองค์กรให้เป็นผู้นำอุตสาหกรรมอาหารเสริมให้เติบโตอย่างต่อเนื่องแต่ยังเร่งพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารเสริมให้มีความหลากหลายและสอดคล้องกับพฤติกรรมการบริโภคในทุกๆช่วงอายุคนเพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดที่กำลังเติบโตและเข้าถึงผู้บริโภคได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยเป็นไปตาม คอนเซปต์ของบริษัทนิเคโอสุขภาพดีดูที่ผลลัพธ์